อันนี้เป็นเหล็กเหรอไม่ใช่เนี่ยไม่ใช่เป็นเหล็ก
ตัวละ100หมดเลยครับ
1,500
ตัว100หมดเลยครับ
428 1,500เหรอ
ถ้ากล่องมัน25แพ็คมันจะอยู่ประมาณ1,800
ข้างหลังเป็น
หยิบดูได้หมด อันนี้จะเป็นออมสิน หลายชิ้นได้ครับเป็นงานรุ่นเก่า
อันนี้ครบนะ200แมวทองด้วย นี่ตัวละ400บันได ของแท้น่ะ น้องนี่ใบเท่าไหร่คะ
ตัวนี้40 บาทจ้ะ
40ตัวนี้40
วันนี้งานเซลล์จ้ะ ถ้าเช็ดหน้า10 บาทแต่ที่เหลือก็คิดราคาตามไซส์แต่ว่า
ขายราคาตามป้ายเลย100น่ารักดี แล้วก็มีซิป รูดเนี่ย ยังใหม่อยู่เลย ขายราคา80 บาท สตาร์บาร์บี้น่ารัก ตัวละ100 100 บาทสวยน่ารักจัง น่ารักมากอ่ะ ดูผมดิ ผมหนาตึ๊บเลย น่ารักอ่ะ ตัวละ50 บาท เป็ดน้อยอ่ะ ตัวละ300โอ้ สวยจังเลย500อ่ะ นี่ตัวละ300ครบด้วย โดเรมอน
มีปะ ดูก่อนได้นะคะ วันนี้เข็มกลัดสแตนเซล10 บาทเลยจ้า
ดีนะติดกระเป๋า น้องคะนี่เอาอันหนึ่ง ใจแอนป่ะ ตัวละ50 บาทน่ารักดี ไม่เอี่ยมเลยตัวละ700น่ารักอ่ะ ตัวนี้เท่มากเลย เท่มากเลย ตัวนี้300อ่ะ ตัวละ200หมูน้อย อ๋อเป็นกระปุกออมสิน เสื้อวงสวยๆนะ สลิปน็อต
ใช่ข้างล่างตัวละ200ครับแล้วก็ตัวที่หนีบตัวละ200หมดเลยครับแต่ที่ใส่ไม้แขวนมีหลายราคาครับ นี่เอาตรงนี้เนี่ย
ถูกคิดไป29แล้วกัน ตัวดึงก็แพงกว่าเพื่อนอยู่แต่สองตัวนี้มันเฉยๆมีแต่คนอยากได้ตัววินมันอัพฐานสวย ผมคิดไป29แยก
พี่ตัวนี้เท่าไหร่คะ
ตัวนี้เหรอครับ
ค่ะ
ตัวนี้ได้ 5,800 ครับ
5,800สวย ตัวใหญ่อ่ะใหญ่มากเลย
คิดไป
พี่มันเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรคะ
อั
อันนี้เป็นเหล็กเป็นซอฟ
ไม่ใส่กล่องไว้ให้เขา เลยอ่ะ
ขอโทษนะคะนี่ตัวเท่าไหร่คะ
1,250 ครับ
250อันนี้1,250เสื้อสวยๆ ตัวเท่าไหร่คะ
เบียร์ทันฟอร์เมอร์ตัวเท่าไหร่ สีฟ้า400ครับ
อ๋อ
ไม่น่าเป็นพัน
งานเก่า400ของเก่าน่ารักน่ารักมันเลย สีสันสดสวย150 บาท มีล้อนี่หมุนได้ด้วย เสือตัวละ500
120ค่ะ
ต่อหนึ่งตัวเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ตัวละ120
อ๋อได้ได้ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงพอดีแฟนนะคะ
ตัวละ120คนเยอะมาก ยิ่งดึกคนยิ่งกันดั้มในกล่องเท่าไหร่คะ ค่ะ
750
750
ตัวอะไรอ่ะ
รันมานี่เท่าไหร่คะพี่กุ้ง
พิเศษใส่ไข่ อันนั้น300ครับผม
นี่300พี่กุ้งเป๊กกระบอกในกล่องนี้เท่าไหร่คะ
เป๊กโกในกล่องตัวไหนครับ
นู่นนะ
เนี่ยเหรอครับ
กุ้งครับ
ในถุงหรือในกล่อง
600ครับ
พี่กุ้งขอดูหน่อยได้ไหมคะ
ได้เลยครับ นี่ไงยังมีอีก2กล่องเนี่ย
อ๋อ
ได้
600เบโกะ รถเหล็ก
แต่รู้สึกมันล็อกไม่อยู่ อันนี้ผมว่าแค่นั้นจริง
สอบถามได้นะครับของเป็นสแตมป์ รุ่นใหม่ ตาย
นี่ค่ะ หุ่นยนต์โบราณค่ะ มีหลากหลายเลยนะคะ เป็นหุ่นยนต์มือสอง มาหาเลือกซื้อได้ที่นี่นะคะ นารูโตะเท่าไหร่คะ
นารูโตะ1,800ค่ะ
1,800 1,800
แต่ถ้าเอาของใหม่มีนะคะ อันนี้คือที่น้องสาวใช่ครับใช่ ลัคกี้2,200ค่ะ
อันนี้เท่าไหร่คะพี่
อันนั้น500ค่ะเต้ขอวางแป๊บ
500บันไดนะ
เนี่ยแต่ถ้าตัวเองยาวเดี๋ยวของใหม่
โอเกียร์สี่
ใช่
เกียร์สี่ตัวนี้
เท่ากันอะไร
เกียร์สี่ลูก
เท่าไหร่ลูก
แม่
เซเลอร์มูน
เซรามูนกล่องละ600นะคะ อันนี้ของใหม่ที่400ค่ะ กล่องอาจจะไม่สวยมาก
ตัวเท่าไหร่ครับ
2,000
แต่ตัวนี้อันไหนดีกว่า อันไหนมันกระชากง่ายกระต่าย
อย่างนี้ใบเท่าไหร่คะ
นั้น800
800 800โอ้ ยังใหม่อยู่เลย ของเด็กเล่นน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลย
อย่าเพิ่งโดนอย่าเพิ่งโดน
คนที่ไหนอะไอ้พวกเนี้ย
อันนี้ชุดเท่าไหร่คะ200เปลี่ยนสีผมได้ด้วย คิตตี้เท่าไหร่คะกล่องใหญ่600มาถึง คะ2,200เป็นหุ่นเหล็กอะค่ะ น้องคะนี่ใบเท่าไหร่คะ
อันนี้เหรอคะ70 บาทค่ะ
ใบละ70แล้วใบนี้ล่ะคะ
อันนี้60ค่ะ
อันนี้60อันนี้ดีกว่า นี่เราก็จะมาซื้อขนมไข่ยายหยวนยายแตนกันนะคะ เป็นขนมไข่โบราณอร่อยมากเลยค่ะ ขนมไข่หน้าวังนะคะ9ชิ้น50 11ชิ้น60ดูด้านนี้สิเขาทำอยู่ด้านนี้ อย่าเอา50 บาทค่ะ ร้อนค่ะเอาร้อนค่ะ เธอ ขอถ่ายหน่อยได้ไหมคะ มาด้านนี้เลยเถอะเนี่ยที่เขากำลังเทน่ะ ขนมไข่เขาอร่อยมากน่ากินมากเลยเหลืองอ๋อยเลย สีเหลือง อร่อยถูกหลักอนามัย <laughs> นี่ค่ะ นี่ค่ะขนมไข่โบราณนะคะ เดี๋ยวจะลองชิมดูนะคะว่าอร่อยไหม ว่าด้านในจะเป็นยังไงนะคะ หอมนุ่มอร่อยค่ะ มีลูกเกดด้วยนะคะ สุดยอดค่ะ แนะนำให้มาชิมเลยนะคะ ตรงห้างเมกาค่ะ อ๋อ ตอนนี้เราก็ขึ้นรถเมล์สายหนึ่งนะคะ เพื่อจะไป ตลาดคลองถมกันค่ะ มันสะดวกมากนะคะสำหรับการขึ้นรถเมล์ไป รถเมล์สายหนึ่งก็จะขึ้นตั้งแต่สนามหลวงมาเลยค่ะ ก็จะผ่านตลาดคลองถมค่ะ ไปง่ายมากเลยค่ะ